คืนนั้นเป็นอีกคืนที่ฉันต้องอยู่เคลียร์งานดึกดื่นในออฟฟิศเก่าที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ แสงไฟนีออนสลัวๆกับความเงียบงันที่กดดัน ทำให้บรรยากาศดูอึมครึมกว่าปกติมาก เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานเบาๆ เป็นสิ่งเดียวที่บ่งบอกว่าที่นี่ไม่ได้ว่างเปล่าไปซะทีเดียว ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองมาจากมุมมืดทางด้านหลัง ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ตรงนี้ ฉันพยายามไม่คิดอะไรมาก แล้วหันกลับไปจดจ่อกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นลงพื้นจากโต๊ะทำงานที่อยู่ถัดออกไปนิดหน่อย ฉันชะโงกหน้าไปดูรอบๆ ก็ไม่เห็นอะไรเลย โต๊ะนั้นก็ว่างเปล่ามาตั้งแต่เราย้ายเข้ามา ฉันกลับมานั่งทำงานต่อด้วยความรู้สึกกระสับกระส่าย ผ่านไปไม่นาน ก็ได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนมีคนกำลังพิมพ์งานอยู่จากโต๊ะทำงานที่ว่างเปล่าสุดทางเดิน มันดังขึ้นเรื่อยๆ ช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ หัวใจของฉันเริ่มเต้นระรัว ฉันค่อยๆ เหลือบมองไปทางนั้นอย่างช้าๆ ในความมืดสลัว ฉันเห็นร่างของคนคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะนั้น กำลังก้มหน้าพิมพ์งานอยู่ เหมือนพนักงานคนหนึ่ง ร่างนั้นดูซีดเซียว สวมชุดทำงานสีขาว คล้ายกับชุดยูนิฟอร์มที่ฉันเคยเห็นในรูปถ่ายเก่าๆ ทันทีที่ฉันจ้องมอง ร่างนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ใบหน้าขาวซีดไร้เลือด ดวงตาของมันโบดำเป็นหลุมลึก แต่กำลังจ้องมองตรงมาที่ฉันนิ่งๆ ความเย็นเยือกแล่นไปทั่วทั้งตัวราวกับถูกแช่แข็ง ฉันพยายามจะขยับตัวแต่กลับทำไม่ได้ ร่างนั้นลุกขึ้นยืนช้าๆ แล้วเริ่มก้าวเดินตรงมาทางฉันอย่างช้าๆ แต่ละก้าวราวกับไร้น้ำหนัก ฉันหลุดเสียงออกมาด้วยความตกใจสุดขีด แล้วรีบวิ่งออกจากออฟฟิศนั้นไปโดยไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่เคยทำงานดึกที่นั่นอีกเลย และภาพใบหน้าซีดเซียว ดวงตาที่โบดำของมันยังคงติดตาฉันมาจนถึงทุกวันนี้